ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงข่มเจ้ามือ3ราศีนี้ รับโชคสองเด้ง ถูกบนล่าง ถูกหวยรวยหนักจนฉุดไม่อยู่ อันดับหนึ่งชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม การงานปังมากสำหรับชาวราศีพิจิก เพราะช่วงนี้ดวงดีทำอะไรก็สำเร็จสมหวังได้โดยง่าย การเงินของคุณเป็นคนหาเงินเก่ง พอจังหวะดวงดีก็มีเกณฑ์หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ยอดขายดีเทน้ำเทท่า ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์ หรือการเปิดร้าน บอกเลยว่าลูกค้ามากหน้าหลากตา เข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว ช่วงนี้ขอให้ขยันอดทนสู้ เพราะเป็นช่วงมือทอง แล้วทุกอย่างจะเริ่มสำเร็จดี มีเงินไหลเวียนดี เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชีอย่างแน่นอน อันดับ2ชาวราศีมังกร ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ การงานถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมากๆ ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความสำเร็จในเดือนนี้ ดวงจะปังยิ่งขึ้น หากคุณนั้นเสริมดวงด้วยการที่บูชาพระพิฆเนศ การงานจะเกิดความสำเร็จราบรื่น และโอกาสทางด้านการเงินก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ช่วงนี้จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขาย งานหลักงานรอง งานเสริม จะสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ รายจ่ายจะลดน้อยลง หากใครเคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหมดเกลี้ยง เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี อาจจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ โดยที่ท่านนั้นไม่ทันตั้งตัว สุดท้ายนี้ ชาวราศีเมถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม การงานมีเกณฑ์ได้พบจุดเปลี่ยน ซึ่งเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้อย่างชัดเจน จากร้ายกลายเป็นรุ่ง ซึ่งจะเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ช่วงแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยในการปรับตัวทำอะไรใหม่ๆ แต่เมื่อลงตัวแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย ความเหนื่อยจะคุ้มค่าได้รับผลตอบแทนหลักแสนถึงหลักล้าน จะมีความคืบหน้าทางด้านการเงิน ไม่ต้องตกใจ หากใครที่เงินรั่วไหล ขอให้คิดเสียว่าทำบุญทำทาน เพื่อเป็นบทเรียน เพราะหลังจากนี้ดวงชะตาฟ้าเปิด หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง หนี้สินที่เคยมีจะลดน้อยลง ความสำเร็จจะเพิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะถูกรางวัลที่ 1 ก็เป็นได้ ขึ้นอยู่กับผลบุญที่ท่านได้สะสมเอาไว้ด้วย ช่วงนี้เร่งทำงาน ทำบุญ ดวงชะตาจะมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ